อกนะครับ วันนี้บริษัทหลักทรัพย์ ASIA PLUS มาพบท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการสรุปผลประกอบการในไตรมาสที่ผ่านมานะครับ แล้วก็จะมีการแตะเรื่อง ภาพรวมของบริษัท เมื่อมองไปข้างหน้านะครับ หัวข้อที่จะบรรยายในวันนี้นะครับผมเริ่ม แบ่งเป็น2หัวข้อใหญ่ๆนะครับ ก็คือภาพรวมของ ASP นะครับแล้วก็ตัวเลขทางด้านการเงินที่สำคัญ ในแง่ภาพรวมก่อนนะครับ เราขอเริ่มด้วย vision ของบริษัทนะครับเช่นเดียว กับที่เคยพบแล้วก็เล่าให้ท่านฟังนะครับมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยนะครับ vision ของบริษัทคือต้องการให้เป็นผู้นำภาคอุตสาหกรรมการเงินนะครับในการเสนอธุรกิจการเงินครบวงจร ในการภายใต้การเปลี่ยนแปลงโลกาภิวัตน์ นะครับเพราะว่าจะมี เครื่องมือผลิตภัณฑ์ทางการเงินใหม่ๆค่อนข้างเยอะ แล้วก็นักลงทุนเองก็มีความต้องการ ให้มีผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ tailor-made หรือทำให้ สอดคล้องกับความต้องการของตนเองนะครับเพราะนั้น อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องปรับตัว เพื่อให้นักลงทุนเนี่ยได้ product หรือสิ่งที่ตนเองต้องการ นะครับ สำหรับ mission เนี่ยนะครับก็คือขยายผลิตภัณฑ์การเงินให้เยอะที่สุดนะครับ ออกแบบให้กับลูกค้ารายบุคคลโดยเฉพาะยิ่งลูกค้าขนาดใหญ่ที่มีความต้องการที่อาจจะซับซ้อนไม่เหมือนกับบุคคลทั่วๆไปนะครับ สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับ พนักงานบริษัทในการเสนอผลิตภัณฑ์การเงินให้ลูกค้ารวมทั้งตัวลูกค้าเองเพื่อได้ตามทันนะครับ ขยายเครือข่ายในการกระจาย ผลิตภัณฑ์การเงินออกไปนะครับแล้วก็ในแง่ของตัวบริษัทเองต้องการขยายฐานของรายได้นะครับอย่างที่เราตอกย้ำเสมอมานะครับ จุดแข็งของบริษัทนะครับผมสรุปเป็นหลักๆ3ประการด้วยกันนะครับก็คือ สามารถ นำเอา Product หรือผลิตภัณฑ์การเงินทั่วโลกเนี่ยมากระจายสู่ลูกค้าคนไทยได้นะครับเนื่องจากเรามี เครือข่าย ที่เชื่อมกับบริษัทหลักทรัพย์ชั้นนำของโลกหลายแห่งนะครับเพราะฉะนั้นการมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยเราสามารถนำมากระจายในรูปของ private fund ก็ได้ในรูปของ mutual fund ก็ได้เพื่อให้นักลงทุน ที่มีเงินลงทุนน้อยหน่อยเนี่ยได้มีโอกาสลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นออกมาได้หลายรูปแบบนะครับ ประการที่2ก็คือว่ามีการ สร้างแล้วก็ recruit จ้างพนักงานที่มีความรู้ความเข้าใจทางด้านผลิตภัณฑ์การเงินใหม่ๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องรวมทั้งมีการอบรมพนักงานเดิมนะครับ แล้วก็ประเด็นที่3ก็คือผมเชื่อว่าบริษัทหลักทรัพย์ของเราเป็นหนึ่งในบริษัทหลักทรัพย์ในประเทศ ที่มีผลิตภัณฑ์การเงิน มากที่สุด นะครับ อันนี้ก็เป็นการกระจายลักษณะของ ผลิตภัณฑ์การเงินนะครับผมแบ่งเป็น5รูปแบบด้วยกันนะครับอันที่1ก็คือนายหน้านะครับ ซึ่งจะมีทั้งระบบเดิมแล้วก็ระบบ e-business e-trading นะครับ อันที่2คือวาณิชธนกิจนะครับ investment banking เราเชี่ยวชาญทางด้าน M&A แล้วก็ IPO นะครับที่ปรึกษาการเงินทั่วไปประเด็นที่3คือบริหารจัดการสินทรัพย์นะครับ อันที่4ก็คือเรื่องการลงทุนของบริษัทเองนะครับบริษัทมีการลงทุนซึ่งไปลงทุนใน บริษัทชั้นนำต่างๆทั้งที่ list และก็ไม่ได้ list ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ทั้งในประเทศและต่างประเทศและประเด็นสุดท้ายก็คือบริษัทมีผลิตภัณฑ์ทางด้านการเงิน อื่นๆเพิ่มเติมนะครับเพื่อเสริมความแข็งแกร่งแล้วก็การกระจายฐานรายได้ของบริษัทเช่น derivatives พวก warrants พวก ETF เป็นต้นนะครับอันนี้ก็ คงจะเป็นแนวนโยบายของบริษัทนะครับที่ต้องการกระจายฐานรายได้ออกไป หลักๆ5สาขาอย่างที่เห็น ตัวเลขทางการเงินในช่วงที่ผ่านมาขอสรุปเป็นอย่างนี้นะครับ ในไตรมาสที่1 ASP เนี่ยนะครับมีรายได้567ล้านบาท ลดลงไป 6% เมื่อเทียบกับ ไตรมาส 1ของปีก่อนหน้านะครับแต่เพิ่มขึ้นมา 31% เมื่อเทียบกับ ไตรมาสที่4ของปีก่อนหน้าเช่นเดียวกันนะครับเราอยู่ในธุรกิจที่ มีความผันผวนอย่างรุนแรงนะครับ เมื่อไหร่ ที่ดัชนีหุ้นดีปริมาณซื้อขายเยอะ นักลงทุน Active นะครับช่วงนั้นรายได้ก็จะสูงมาก นะครับพอร์ตของบริษัทก็มีกำไรสูงยิ่งถ้าหุ้นต่างประเทศขึ้นได้เยอะ นะครับกำไรก็ยิ่งสูงตามมาเพราะเรามีการลงทุนในหุ้นต่างประเทศด้วย นะครับแต่ช่วงไหนที่ปริมาณซื้อขายซบเซา ลดลงไปนะครับ รายได้ก็จะลดลงไป กำไรก็จะลดลงไปเป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา พบเห็นมาตลอดเวลานักลงทุนที่คุ้นเคยกับการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เองก็คงทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าเราอยู่ใน ธุรกิจที่กระเพื่อมค่อนข้างแรงนะครับ ตัวกำไรสุทธิหลังภาษีนะครับ185ล้านบาทในไตรมาสที่1ลดลงไปเล็กน้อย 3% จากไตรมาส 1ของปีเดียวกัน ปีก่อนหน้าโทษครับแล้วก็ขึ้น 83% เมื่อเทียบกับไตรมาส 4ของปีก่อนหน้านะครับ ตาราง สองตารางนะครับก็เป็นการแจกแจงถึงฐานของรายได้ของ ASP นะครับ ตารางบนเนี่ย ถ้าดูคอลัมน์ตัวเลข ที่อยู่ทางด้าน ซ้ายมือสุดนะครับอันนี้เป็นการแจกแจงว่ารายได้จาก ธุรกิจนะครับแยกเป็น5เรื่องด้วยกันเนี่ยออกมาเป็นยังไงนะครับ จะพบว่าในไตรมาสเดียวในไตรมาสที่1เนี่ย นายหน้า306ล้านนะครับ ซึ่งจะเปรียบเทียบกับกราฟที่อยู่ทางด้านล่างนะครับในตารางด้านล่างเนี่ย ก็จะสอดคล้องกันเราแยกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ brokerage นะครับประมาณ 54% ของฐานรายได้รวมทั้งหมดนะครับ เงินลงทุนกำไรจากการลงทุน166ล้านบาท คิดเป็น 29% ของฐานรายได้ทั้งหมด บริหารสินทรัพย์ให้กับลูกค้านะครับรวมทั้งการจัดจำหน่ายกองทุน รายได้53ล้านบาทนะครับคิดเป็น 9% ของทั้งหมด วานิชธนกิจ36ล้านบาท นะครับ คิดเป็น 6% ของทั้งหมดนะครับส่วนรายได้อื่นๆนี่เล็กน้อยนะครับ ไม่ถึง 1% นะครับอันนี้ก็เป็นการ กระจายฐานรายได้อย่างที่เห็นแล้วก็ถ้าเราดูแนวโน้มในอดีตที่ผ่านมานะครับในปี 2010 2011 นะครับก็คือกราฟแท่ง ที่อยู่ทางขวาสุด2แท่งเนี่ยนะครับก็จะพบว่า สัดส่วนของ ธุรกิจเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าที่สำคัญที่ต้องการตอกย้ำให้เห็นก็คือว่ามีการกระจาย ไม่ได้มีการกระจุกอยู่ในธุรกิจนายหน้า นะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องการชี้ให้เห็นครับ คราวนี้มาดูธุรกิจ โบรกเกอร์นะครับการเป็นนายหน้านะครับว่า เป็นยังไง ดูรายได้ก่อนนะครับ กราฟแท่ง สีเทา ทางขวามือสุดของท่าน2แท่ง2010กับ2011อันนี้คือรายได้รวมของทั้งปีนะครับในอดีต ก็คือประมาณ 1,330 กว่าล้านบาทนะครับเป็นต้น ในไตรมาสหนึ่ง ของปีที่ผ่านของปีนี้นะครับอยู่ที่306ล้านนะครับไตรมาสเดียวนะครับเพราะนั้นก็ อันนี้ก็ตีซะว่า ถ้าคูณ4มันก็ใกล้เคียงกับตัวเลขของปี2011นะครับ ใกล้เคียงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับปริมาณหมุนเวียนแล้วก็ ค่าเฉลี่ยของค่าคอมมิชชั่น ที่จะเกิดขึ้นในส่วนที่เหลือของปีนะครับ ส่วนตัวเลขที่เหลือก็เป็นตัวเลขประกอบนะครับ ก็พบว่าในไตรมาสที่1เนี่ยนะครับ ค่านายหน้าเนี่ยลดลงไป 15% เมื่อเทียบกับ ปีก่อนหน้านะฮะไตรมาสที่1ของปีก่อนหน้าหลักๆก็คือธุรกิจทางด้านสถาบันของบริษัทเนี่ยลดลงไป นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จากต่างประเทศนะครับกรณีที่ RBS มีปัญหาอย่างที่พวกเราทราบอยู่แล้วในที่สุดก็ขายกิจการไปนะครับ หน้าถัดไปก็เป็นเรื่องของ ค่าเฉลี่ยค่าคอมมิชชั่นซึ่งเมื่อกี้ผมเรียนไปแล้วนะฮะผมคิดว่า ปกติแล้วธุรกิจจะอยู่ได้ด้วย ค่าคอมมิชชั่นที่ ไม่ต่ำจนเกินไป นะครับเพื่อธุรกิจจะได้มีกำไร มาหล่อเลี้ยงส่วนอื่นนะครับ ถึงแม้ปริมาณซื้อขายนี่อาจจะเยอะมากแต่ถ้าค่าเฉลี่ยของค่าคอมมิชชั่นต่ำมาก